ในอดีตมีการบุกรุกทำลายป่าจากพื้นที่ป่าต้นน้ำกลายเป็นภูเขาหัวโล้น ช่วงฤดูแล้งลำน้ำแห้งขอด เกษตรกรในหลายพื้นที่ไม่สามารถทำการเพาะปลูกได้ ฤดูฝนน้ำป่าไหลหลากเกิดเป็นอุทกภัย อีกทั้งการปลูกพืชเชิงเดี่ยวทำให้เกิดปัญหาไฟป่าและหมอกควัน จากการกำจัดเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร สิ่งเหล่านี้ได้พิสูจน์แล้วว่า การทำการเกษตรเชิงเดี่ยวไม่ทำให้เกษตรกรมีรายได้ที่ดีขึ้น อีกทั้งยังส่งผลกระทบในวงกว้าง ทั้งสิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อม ในปี 2560 นายเหนี่ยมมีเม ได้มีความคิดริเริ่ม ปรับเปลี่ยนพื้นที่ปลูกพืชเชิงเดี่ยวมาปลูกไม้ยืนต้นเศรษฐกิจ คือโกโก้ เป็นพืชแซมพื้นที่พืชหลัก และมีเกษตรกรรายอื่นๆ หันมาปรับเปลี่ยนตามเพิ่มขึ้น ปี 2561 สำนักงานเกษตรอำเภอวังเหนือ ได้มีการรวมกลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกโกโก้จำนวน 61 ราย พื้นที่ 271 ไร่ จัดตั้งเป็นแหล่งโกโก้อำเภอวังเหนือจังหวัดลำปาง เพื่อยกระดับการผลิต ลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต และยกระดับคุณภาพสินค้า โดยมีการบูรณาการกับหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน ท้องถิ่น ท้องที่ และสถาบันการศึกษา แปลงใหญ่โกโก้ตั้งอยู่ที่หมู่ 2 บ้านวังโป่ง ตำบลวังใต้ อำเภอวังเหนือ จังหวัดลำปาง มีนางกราบทองพุ่มอยู่ นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ รักษาราชการแทนเกษตรอำเภอวังเหนือ เป็นผู้จัดการแปลงใหญ่ และนายอาคมมีเม เป็นประธานแปลงใหญ่
กรอำเภอวังเหนือมีความคิดริเริ่มปลูกไม้ผลไม้ยืนต้นทดแทนการปลูกพืชเชิงเดี่ยว เพื่อสร้างรายได้สร้างอาชีพที่มั่นคง จึงนำโกโก้มาปลูกทดแทน และมีเกษตรกรที่สนใจปลูกกันมากยิ่งขึ้น ในปี 2561 สำนักงานเกษตรอำเภอวังเหนือได้รวบรวมเกษตรกรผู้ปลูกโกโก้ จัดตั้งกลุ่มแปลงใหญ่โกโก้อำเภอวังเหนือขึ้น มีสมาชิก 61 ราย พื้นที่ปลูก 271 ไร่ เพื่อดำเนินการตามแผนพัฒนาระบบส่งเสริมแปลงใหญ่ 5 ด้านได้แก่ การลดต้นทุนการผลิต การเพิ่มผลผลิต การเพิ่มมูลค่าการผลิต การบริหารจัดการ และการตลาด
ดำเนินการ ของโกโก้แปลงใหญ่วังเหนือเราตามมาตรการ 5 ด้านของกระทรวงเกษตรนะครับ ในประเด็นของการลดต้นทุน ในพื้นที่ของโกโก้แปลงใหญ่ของเรานี้ ส่งเสริมให้เกษตรกรหรือสมาชิกพวกเราทำในเรื่องของ ลดการใช้ปุ๋ยเคมี มาทำเรื่องอินทรีย์นะครับ เน้นการทำปุ๋ยหมัก น้ำหมักอินทรีย์ ทำในเรื่องของสารชีวพันธุ์ ซึ่ง หลังจากที่เราดำเนินการตรงนี้เกษตรกรได้มีความเข้าใจเป็นอย่างมากในการใช้สารอินทรีย์มากขึ้น ทำให้มีการลดต้นทุนจากการใช้เคมีอย่างเดียวมากขึ้น ในประเด็นที่ 2 เรื่องการเพิ่มผลผลิต เรา หลังจากที่เกษตรกรปลูกแล้ว นอกจากเราจะให้ปลูก โกโก้อย่างเดียว นะครับ เรายังให้เกษตรกรเพิ่มในการปลูกพืชเสริม ไม่ว่าจะเป็นพืชล้มลุก นะครับ นอกจากนั้นเมื่อต้นโกโก้โตขึ้น แนะนำให้เกษตรกรมีการตัดแต่งกิ่ง นะครับ ทำระบบน้ำหยดเนื่องจากโกโก้ให้ผลผลิต จะให้ผลผลิตตลอดทั้งปี มีความจำเป็นต้องมีน้ำที่เพียงพอ นอกจากนั้นเรายังทำเรื่องเพิ่มคุณค่า การผลิตนะฮะคุณภาพผลผลิต เน้นเรื่องการเชิงคุณภาพมากขึ้น
สำหรับการปลูกโกโก้ ในส่วนของ เป็นพืชเศรษฐกิจตัวใหม่ที่ทางอำเภอวังเหนือได้ทำเป็นเกษตรแปลงใหญ่ ข้อดีของการเป็นเกษตรแปลงใหญ่ก็คือสมาชิกได้ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน และอีกประการหนึ่ง ในการให้ความรู้หรือว่า ผลผลิตที่ได้จะมีคุณภาพ ถ้าหากเรารวมกลุ่มกันเป็นลักษณะแปลงใหญ่อย่างนี้ ซึ่งทางภาครัฐก็ได้มาช่วยส่งเสริมสนับสนุน และอีกประการหนึ่งการปลูกโกโก้ ถือว่าเป็นไม้ผลที่มีอายุ ยืนยาว สามารถปลูกเป็น มรดกได้ และทีนี้ผลผลิตที่ได้ ถ้าหากได้รับการดูแลเป็นอย่างดี โดยทางผมก็ไม่ได้ใช้สารเคมี คือจะใช้เป็นลักษณะของเกษตรอินทรีย์ ใช้มูลสัตว์เป็นมูลวัว มูลไก่ แล้วก็การตัดหญ้าก็จะใช้วิธีตัดอย่างเดียวไม่ได้ใช้ยาพ่นหญ้าไม่ใช้ยาฆ่าหญ้า ก็จะช่วยทำให้ คุณภาพของโกโก้มีคุณภาพดี ซึ่งเป็นความต้องการของตลาด
กลุ่มแปลงใหญ่โกโก้อำเภอวังเหนือจังหวัดลำปาง มีกิจกรรมที่เชื่อมโยง ระหว่างศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรหรือสพก.และแปลงใหญ่ได้แก่ การประชุมหารือการวางแผนการดำเนินงาน การถ่ายทอดความรู้และการศึกษาดูงาน การจัดทำแปลงเรียนรู้ กลุ่มแปลงใหญ่โกโก้อำเภอวังเหนือจังหวัดลำปาง มีการบริหารจัดการดำเนินกิจกรรมตามแผนที่ตั้งเป้าหมายไว้ 1. การลดต้นทุน สมาชิกร้อยละ 90 สามารถลดต้นทุนการผลิตลงจาก 3,500 บาทต่อไร่เหลือ 2,800 บาทต่อไร่ 2. การเพิ่มผลผลิต สมาชิกร้อยละ 80 สามารถเพิ่มผลผลิตจาก 5,100 กิโลกรัมต่อไร่ เป็น 6,020 กิโลกรัมต่อไร่ 3. การพัฒนาคุณภาพ สามารถพัฒนาคุณภาพผลผลิตเข้าสู่มาตรฐานอินทรีย์จำนวน 3 คน และพัฒนาคุณภาพผลผลิตเข้าสู่มาตรฐาน GAP จำนวน 61 คน ในปีงบประมาณ 2565 กลุ่มแปลงใหญ่โกโก้มีการแปรรูปผลผลิตเบื้องต้น การหมัก การตาก เพิ่มมูลค่าสินค้า 4. การตลาด ร้อยละ 80 ของผลผลิตจำหน่ายให้บริษัท ร้อยละ 20 ของผลผลิตกลุ่มแปลงใหญ่โกโก้ แปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ มีแหล่งจำหน่ายผลผลิตที่แน่นอนประกอบด้วย ทำพันธสัญญากับบริษัทเอเชียโกโก้ไทยแลนด์จำกัด ประกันราคาผลสุกไม่ต่ำกว่า 8 บาทต่อกิโลกรัม ทำบันทึกข้อตกลงระหว่างกลุ่มแปลงใหญ่โกโก้อำเภอวังเหนือ ร่วมกับบริษัทเอเชียโกโก้ไทยแลนด์จำกัด และบริษัทมาร์คลินฟาร์มจำกัด 5. การบริหารจัดการ สมาชิกทั้งหมดร่วมกันวางแผนและซื้อปัจจัยการผลิตการจำหน่ายผลผลิต การนำนวัตกรรมและเทคโนโลยีมาใช้กลุ่มแปลงใหญ่โกโก้อำเภอวังเหนือจังหวัดลำปาง มีการปรับนวัตกรรมโดย การจัดทำแปลง การปฏิบัติดูแลรักษาแปลงที่ดี มีการตัดแต่งกิ่งโกโก้ การคลุมโคนต้นโกโก้ การใช้ระบบน้ำหยดน้ำซึม เพื่อรักษาความชุ่มชื้น การใช้ระบบมินิสปริงเกอร์ การใช้ปุ๋ยหมักคุณภาพสูง น้ำหมักชีวภาพ ในการเพิ่มคุณภาพแก่ผลผลิต การใช้เทคโนโลยีอบแห้งด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ ระบบอบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์แบบเรือนกระจก การเพิ่มช่องทางและโอกาสทางการค้าผ่านเครื่องมือทางเทคโนโลยีการสื่อสาร ผ่านแอปพลิเคชัน Line Facebook และ Google กลุ่มแปลงใหญ่โกโก้อำเภอวังเหนือจังหวัดลำปาง ร่วมกับสถาบันการศึกษามหาวิทยาลัยแม่โจ้ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ สถาบันวิทยาการจัดการแห่งแปซิฟิกจังหวัดพะเยา ในการทำงานวิจัยต่อยอดในการพัฒนาผลิตโกโก้ กลุ่มแปลงใหญ่โกโก้อำเภอวังเหนือจังหวัดลำปางมีการสร้างแบรนด์ของตัวเองโดยใช้ชื่อว่า วิสาหกิจชุมชนโกโก้แปลงใหญ่เมืองวัง
พ่อแหลมปลูกโกโก้แล้วก็สบายใจปลูกโกโก้เป็น พืช มรดก ให้ลูกให้หลานเพราะว่าปลูกโกโก้เนี่ย อายุมันนาน ปลูกข้างเดียว ได้60 ปี เพราะฉะนั้นผม ความคิดเห็นของผมนี่ชอบมากเป็น เกษตรที่ยั่งยืนเป็นพืชที่ยืนต้นอายุมันยืนนานครับ
กลุ่มแปลงใหญ่โกโก้อำเภอวังเหนือจังหวัดลำปาง หวังเป็นอย่างยิ่งว่าผลของการดำเนินงานดำเนินกิจกรรมอย่างมีคุณภาพ อันเกิดจากความมุ่งมั่นตั้งใจ ในการพัฒนาแปลงใหญ่โกโก้อำเภอวังเหนือจังหวัดลำปาง จะช่วยส่งผลอันดีให้ประจักษ์แก่คณะกรรมการ แปลงใหญ่โกโก้อำเภอวังเหนือจังหวัดลำปาง จะเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับเกษตรกร ส่งเสริมการทำเกษตรแบบผสมผสาน ตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง สร้างความมั่นคง รักษาสมดุลของระบบนิเวศ คำนึงถึงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในชุมชนต่อไป